สวัสดีค่ะ อ๋อ หิวข้าวจังเลยค่ะ มาหาดาราค่ะ พี่ดารากำลังแต่งหน้าทุกคน โอ้ยแต่นี้เสื้อผ้าเยอะมากเลยแบบหลากหลายลุคมากทุกคน โอ้ยมีเงาะด้วยค่ะ เงาะจากสวนเลยค่ะ
เอามาให้
ใครอ่ะ
อยากจะได้มีความงามความสวยบ้าง
อะไรคืออะไรไม่เข้าใจ
นี่คือเงาะไง
อ๋อ โอ้ยบอกไปเนาะป้ามาเย็นดีแท้เป็นแต่มายุนี่ได้แล้วพี่น้องเนาะ มาระยอง ฤดูกาลหนาวพลเจ้าพี่น้องปสิมีระยอง ตอนนี้หมดเวลาแล้วคิวหมดแล้วนะครับ ทำไมไม่พ่อแม่ใส่ประตูโขงเราไปรายการนะ
พ่อไม่ให้ใส่
ถ้าใส่ประตูโขงได้ฉ่ำมากเลยนะน่าจะวิ่งวาวมากเลยหรือว่าแกกลัวหนักเหรอ
ไม่เพราะว่าไม่เหมือนกัน
อ๋อพ่อกลัวไม่เหมือนกันพี่นาราไม่เอาแผงไปใช่ไหม
พี่นาราไม่มีแผล
เอาตอนนั้นของใครที่เคยใส่
ของพี่ท็อปธนาชัย
อ๋อ วันนี้เหนื่อยค่ะทุกคนเดินทางไกลแล้วก็ไปรายการไม่ได้นอนค่ะนอนยังครับวันนี้
นอนแล้วนอนมากับ
อ๋อนอนมากับรถ3 ชั่วโมงเดินทาง นี่ ดูแต่ว่าดูในโทรศัพท์เหมือนแสงหน้ามันค้ำไปไหมอะ ได้ดูย้อนหลังก็ยัง
ใช่แสงมันไม่สวย
จริงๆเหมือนแบบว่าแสงหน้าดูค้ำๆนิดนึงวันเนี้ย
มันเป็นอันนี้ไงมันเป็นฉากเขียว
ใช่มันเป็น G screen ดูอยู่ดูเบื้องหลังพี่อัพถ่ายลง story อยู่ มันเป็น G screen มันก็เลยแบบจะควบคุมเรื่องระบบแสงยากนี่ไม่เหมือนรายการสดไม่เหมือนรายการที่แบบในสตูดิโอธรรมดา พรุ่งนี้อยากไปอีกจังย่าน้อยมานะครับ พี่ต้ายังไม่ไปเรียนเลยค่ะทุกคนมีแต่ไป อะไรนะไปประถมนิเทศก่อนไม่รู้ว่าเปิดจริงวันไหน
สิงหา
เปิดเทอมจริงเดือนสิงหาค่ะปิดเทอมปิดวงพอดีค่ะ โอ้เย็นดีครับ วันนี้อากาศร้อนมากไม่ไหวอ่ะ สู้ๆลูกจากแม่เตียว <laughs> 19 เมษายนค่ะลูก แม่สุพิษฝากบอกว่าลาไปที่19ยังรอมาก ไม่ทาเจอกันครับ มันปิดวง ตามโพสเด้อพี่น้อง หัวหน้าบ้านมุเจ้าโพสไปว่าตั้งแต่มุเจ้าต้องล่างานเด้อ เจน้ำเป็นสายเซลอยู่แล้วค่ะสายเซลมุกสดน้ำนิ่ง เขาเป็นตลกที่ฉลาดเล่นครับ ทันต่อเหตุการณ์ทันต่อยุค สู้ๆครับคนเก่งของแม่ๆทุกคนครับสิงตโม ได้ไปทะเลไหมครับวันนี้
ไม่ได้ไปครับไปไทยรัฐทีวีมา
อ๋อเพราะว่ามาถึงค่ำใช่ไหมครับ
แบบบันเทิงไทยรัฐ
บันเทิงไทยรัฐ ได้ดูอยู่แต่ได้ดูย้อนหลังไม่ได้ดูตอนออกสดเพราะว่าตอนนั้น
วันนี้ก็ไปอีกเสร็จแล้วก็ตีกลับกรุงเทพไปนอนกรุงเทพ
ฮะ เป็นรายการอะไรอ่ะ ไปไทยรัฐเหมือนเดิมเหรอครับ
ไม่
มีงานทุกวันเห็นพ่อลงคิวอยู่เพราะว่ามีงานทุกวันเลยทุกคนครับ
ของ ASTV
อ๋อ แม่จะปิดวงที่ลพบุรีเด้อแม่ลีบอก <laughs> ช่วงนี้จะเหนื่อยๆนะทุกคนศิลปินจะแบบ ตาลอยๆเพราะว่า บางวันก็3 งานนะครับ พี่จิวมีจิวขอบคุณครับ สวัสดีครับน้องแม็กซ์ลูกชายคนเก่ง เพราะว่า งานยามเช้าเป็นงานรายการยามเย็นเป็นงานวงใหญ่และรอบดึกก็เป็นมินิคอนเสิร์ตพี่เบลอย่างเงี้ยครับบาง คนก็จะเหนื่อยจะล้าหน่อย ก็อยู่จะเยอะนะฮะ โดนัทมีรู <laughs> สวัสดีค่ะพี่ตงไปเที่ยวไหม
ไปกับแม่มา
หรอ แม่มาหัวหินเท่ากับมาไม่ถึงเลย ไม่ได้เห็นทะเลเลยมารอบเนี้ยเพราะว่าไม่ไหวมันร้อนอ่ะ มันร้อนก็เลยไม่ไป ไปเดินอยู่ห้างกันแล้วก็ไปกินข้าวก็ลงมา ไม่ไปเลยทะเล
หนูก็ไปเดินเล่นที่หาดมาเมื่อกี้เย็นอยู่
จริงแต่ว่าเย็นๆเช้าๆแล้วมันดีอยู่แต่ว่าช่วงบ่ายไม่ไหว
บ่ายไม่ไหวมาลอง
ใช่ พี่ตงจะมาแต่งหน้าอีกเหรอ ฉันไปรักแคปไปหมดแล้วนะจ้า อีกนิดเดียวจะได้พักเลยไม่ได้พักค่ะทุกคนบอกเลยว่าไม่ได้พักไม่ได้มาได้ พักเนี่ยพอยืนยันแล้วนอนยัน พูดสิพักกี่วัน
อาทิตย์เดียว
ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์เดียว
ไม่ถึง29ก็จะมากรุงเทพอีกเหมือนเดิม
ใช่ไงแต่ว่าผมไม่ได้ถึงอาทิตย์เลยประมาณ2 วัน 3 วันได้26ผมก็ อาทิตย์เดียว
ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์เดียว
ไม่ถึง29ก็จะมากรุงเทพอีกเหมือนเดิม
ใช่ไงแต่ว่าผมไม่ได้ถึงอาทิตย์
ว่าจะเข้ามายืมเงินนั่นแหละสัก4-5 แสนหน่อยได้ไหม ครับ ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เก็บเงินเหมือนกัน
<laughs> จะไปเก็บเงินซื้ออะไรบ้านมีตั้ง30 หลังแล้ว รถก็มีตั้ง4-5 คันแล้วจะเอาอะไรอีก
เอารถอีก
ไม่จะซื้อคันนั้นเหรอคันที่จอดช่อง3มาหรอ
ใช่
<laughs> ในโคราชยังไม่รู้ครับเพราะว่าคิวพ่อยังไม่จ่ายที่ไม่รู้มาเนี่ยก็มีขอนแก่นมี
สกลนคร
แล้วก็มีสุรินทร์ครับเริ่มขายบัตรแล้วแล้วก็มี
ตะวันแดง10 ที่มั้งแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนบ้าง
ไม่ใช่10 ที่ทั่ว ตะวันแดงทั่วประเทศอะ เชียงรายเชียงใหม่ก็มีนะรอบเนี้ย17เชียงใหม่18เชียงรายหรือเปล่าประมาณนี้นะฮะ
ไปย่างไก่แท้
อีเมลก็ ตอนนี้เขาประกาศแล้วเขามีคนแชร์มาให้ดูแล้วเชียงรายก็เริ่มขายบัตรแล้วเชียงใหม่ก็ขายบัตรแล้ว ซุปเปอร์คาร์ต้องเข้าแล้วพี่ตาว <laughs> สวัสดีค่ะรอตะวันแดงเชียงใหม่ครับ17เจอกันตะวันแดงเชียงใหม่ครับ วันที่10ขอนแก่นวันที่8ใช่ไหมครับ8ขอนแก่น สวัสดีค่ะพี่มาร์ค กินกับโอ ปิดวงแม่ก็เหมือนไม่ได้ปิดลูก แม่ไม่ได้พักเหมือนกันใช่ เอาก็ไม่เอามีดแกะดีๆ เขาห้ามเอาปากกัด มีเพื่อนหนึ่งครับพี่ครับบุรีรัมย์ค่ะเด้ออ๋อบุรีรัมย์ก็มีใช่ไหมครับ ใช่ตะวันแดงทั่วประเทศอะครับ ไม่แย่เสือไล่หลับงานภาษาแล้วอยากตะลุกว่าได้ใส่เงิน แต่ไม่เป็นไรหรอกดีแล้วล่ะหนูไม่มีเงินแล้วไม่ต้องหยุดหรอก พี่เอรออยู่ไหนคะ อ๋อพี่เอหมอเหรอ อยากกินเงาะ มาไก่เอาใจเจ้าส่งมา วันนี้เขาจะแจกถุงผ้าค่ะให้หนูไปใช้ใบหนึ่ง เพราะว่า เป็น FC บุรีรัมย์วันที่9เอา8ขอนแก่น9บุรีรัมย์10สุรินทร์เหรอ ใช่ไหมคะ10สุรินทร์ แล้วก็หลังจากก็จะเป็นภาคเหนือพี่น้องคิดเบิ้งมากลับมาจากออสเตรเลียแล้วนะ ยังทีวีแบบว่า อีเวนต์ต่อ1 2 3อีก ตะวันแดงโคราชใช่ไหมครับเดี๋ยวรอคิวนะ หนูเดอะซีดยังไม่แน่ใจแม่เดี๋ยวรอพ่อแจ้งคิวก่อนครับ เพราะตอนนี้พ่อเป็นคนดูแลคิวทั้งหมดเรื่องอีเวนต์ครับ ไม่หวนกลับ ใช่เพชรบูรณ์น่าจะเป็นร้านเดิมแหละครับ ที่เคยจ้างเพชรบูรณ์อะ ร้านอะไรนะจำชื่อร้านไม่ได้ ตะวันแดงเชียงใหม่วันที่17ครับ ยิ้มมันเสียครับ ผมตื่นได้ไหม พี่ชายไม่ว่า ตะวันแดงชัยภูมิไม่มีเลยค่ะ ว้าว ปิดเหมือนไม่ได้ปิดวงใช่ พอหยันลูกๆว่าได้มีเงินใส่พี่รถ ขอบคุณครับ เมืองเลยยังไม่มีฟุตบอล อุ้ยได้เวลาทำงานแล้ว